สำนักบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานกอรมน ขอเสนอผลการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา ดังนี้ การบริหารจัดการเหตุความมั่นคง 1374 สรุปผลการปฏิบัติในห้วงเดือนกรกฎาคม รับแจ้งเหตุผ่านโทรศัพท์หมายเลข 1374 จำนวน 12 เรื่อง และผ่านระบบ Voice Mail จำนวน 38 เรื่อง แก้ไขปัญหาสำเร็จไปแล้ว 21 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 42 ในส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขปัญหา การติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่มาจากการสรุปข่าวประจำวันของสำนักการข่าวกอรมน โดยการติดตามการปฏิบัติ แล้วรวบรวมผลรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมกับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทาง Facebook 1374 โดยสรุปในห้วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีจำนวน 20 เรื่อง มีผลสัมฤทธิ์แล้วจำนวน 4 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 20 การประชาสัมพันธ์ให้ร่วมแจ้งเหตุ กรณีพบเห็นการบินโดรน สรุปในห้วงวันที่ 2 ถึง 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้รับแจ้งเหตุจำนวน 1,120 สาย ตรวจพบโดรนจำนวน 2,575 ลำ ซึ่งยังคงจัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างใกล้ชิด พร้อมการประสานกับกอรมนจังหวัด เฝ้าติดตามและดำเนินการต่อเหตุการณ์ต่อไป การเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบทหารกองประจำการแบบสมัครใจ เมื่อวันที่ 7-8 สิงหาคม 2568 ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการในประเด็น การทบทวนและพัฒนาสิทธิสวัสดิการทหารกองประจำการ การเพิ่มกลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์ และแนวคิดการพัฒนารูปแบบสัญญาสมัครใจเป็นทหารกองประจำการ โดยมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วยผู้แทนจากมณฑลทหารบก กองทัพภาค กอรมนจังหวัด เหล่าทัพ และหน่วยที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้น 56 นาย โดยมีกิจกรรมที่ประกอบด้วยการบรรยายพิเศษในเรื่อง ความจำเป็นในการบรรจุกำลังพลตามอัตราการรบของกองทัพ โดยพลโทสามารถคงสาย เรื่องการขับเคลื่อนงานการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบทหารกองประจำการแบบสมัครใจ เรื่องสิทธิและสวัสดิการของทหารกองประจำการเพื่อการสร้างแรงจูงใจ และเรื่องการเพิ่มกลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์ หลังจากนั้นได้มีการแบ่งกลุ่มเพื่อระดมสมอง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใน 3 ประเด็นหลักที่กำหนด สรุปผลได้ดังนี้ ประเด็นที่ 1 การทบทวนและพัฒนาสิทธิสวัสดิการทหารกองประจำการ เร่งรัดค่าตอบแทน 11,000 บาทต่อเดือน โดยไม่หักค่าประกอบเลี้ยง และมีเป้าหมายเพิ่มแรงจูงใจเป็น 15,000 บาท ควบคู่ไปกับการเพิ่มสวัสดิการที่ไม่ใช่ตัวเงิน เช่นทุนการศึกษาถึงปริญญาตรี การรักษาพยาบาลสำหรับครอบครัว และสามารถพิจารณาเพื่อเพิ่มโควต้าและคะแนนสอบได้มากขึ้นอีก เป็นต้น ประเด็นที่ 2 การเพิ่มกลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์ เน้นการพัฒนาการสื่อสารเพื่อสร้างแรงจูงใจ โดยบุคคลที่น่าเชื่อถือ และมีอิทธิพล ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ลดความเป็นทางการ ใช้แพลตฟอร์มที่เหมาะสม นำเสนอเรื่องราวจากประสบการณ์จริงเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ บอกสิทธิประโยชน์และสวัสดิการอย่างชัดเจน และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในสถาบันการศึกษาหรือพื้นที่ห่างไกล พร้อมทั้งสร้างความร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่นด้วย ประเด็นที่ 3 แนวคิดโครงการทหารกองประจำการแห่งชาติ มีความเหมาะสมกับความต้องการกำลังพลสมัครใจในระยะยาว สามารถทำได้จริง การให้สิทธิประโยชน์เช่น ค่าตอบแทน 15,000 บาทต่อเดือน ทุนการศึกษาในระดับปริญญาตรี และสิทธิจูงใจที่เพิ่มขึ้นมาก ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยดึงดูดผู้สมัครให้ได้ครบร้อยละ 100 งบประมาณมีความคุ้มค่ากับผลที่จะได้รับ แต่ต้องพิจารณาถึงภาระงบประมาณของประเทศในระยะยาว และความเหลื่อมล้ำกับทหารกองประจำการปกติด้วย ผลจากการประชุมในครั้งนี้ทำให้ได้รับข้อมูลความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนโครงการทหารกองประจำการแห่งชาติ โดยหลังจากนี้จะดำเนินงานในเฟสรองสุดท้าย คือการออกแบบสอบถามที่มุ่งสู่กลุ่มเป้าหมายทหารกองเกินทั่วประเทศ กลุ่มตัวอย่างไม่น้อยกว่า 20,000 นาย เพื่อสอบถามความพึงพอใจต่อโครงการ โดยเฉพาะค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน สวัสดิการและสิทธิพิเศษต่างๆ พร้อมกับรณรงค์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความร่วมมือสนับสนุนดำเนินโครงการให้สำเร็จต่อไป